นี่คือเหยื่อของฉัน ฉันฆ่าคนมาแล้วหลายราย นับไม่ถ้วน ฉันไม่เลือกเหยื่อ ฉันฆ่าได้ทุกเพศทุกวัย ฆ่าโดยไม่ต้องต่อสู้ ฆ่าได้พร้อมกัน แม้จะอยู่คนละที่ก็ตาม อาวุธสังหารน่ะเหรอ นั่นแหละค่ะ อาวุธสังหาร โดยที่ดิฉันไม่ต้องลงแรง และไม่ต้องอยู่ในที่เกิดเหตุ
จากผลการชันสูตรศพพบว่า ผู้ตายไม่ได้เสียชีวิตจากการแพ้อาหาร แต่เสียชีวิตเพราะสารเคมีที่ปะปนอยู่กับอาหาร ซึ่งสารชนิดนี้เป็นสารที่ใช้ในการฉีดศพ
ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจ เป็นเพราะความโลภของฉันเอง พวกเขาควรจะมีชีวิตที่ยาวกว่านี้ หยุดเถอะค่ะ ผู้บริโภคไม่ใช่เหยื่อของความโลภ